เนี่ยค่ะก็คือบรรยากาศของอ่าวเสี้ยว
อ่าวเสี้ยวเป็นยังไงบ้างน้องตุลอันนี้ตอนน้ำลงนะ
ค่ะ
ครับผมเราจะเห็นโขดหินนะครับจะเห็นนะนะบางคนตี
ปลาหมึก
น้ำลงแบบนี้อ่าเขามาตีปลาเก๋าแล้ว
ค่ะ
อ่านะแล้วก็ ปลาหมึกก็เขาก็หาลงไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
อ่าให้ดูนะครับไอ้ฝั่งนู้นเป็นที่ไหนน้องตุล ฝั่งนู้นเป็นหาดคลองม่วงนะครับอ่าแล้วก็ตรงนั้นเป็นเกาะกวางนะครับ อ่า ว้าว
กด subscribe ให้น้องตุลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนี่ค่ะเข้าสู่ช่องตุลย์พาทั่ว
วันนี้น้องตุลจะไปที่ไหนครับ
จะพาไปเที่ยวทะเลกระบี่ค่ะ
ครับผมเราจะไปดูความงามของทะเลกระบี่นะ
ค่ะ
วันนี้วันหยุดของเรานะวันอาทิตย์นะ
ค่ะ
ครับผมเราก็ไปปิกนิกกันนิดหน่อย <laughs> นะก็ตามสไตล์เราเที่ยวไอ้ตามสไตล์เรานะ
ค่ะ
สบายสบายชิวๆโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันเป็นแบบไหนว่าทะเลกระบี่จะสวยงามตรงไหนอาจจะสวยงามยังไงเราจะไปเที่ยวตรงไหนนะติดตาม See you
แล้วคะก็ถึงหมายแล้วค่ะ
ถึงหมายนะทะเลกระบี่นะครับสวยงามมากๆดูอย่าให้ดูว้าว โอ้โหที่นี่คือที่ไหนน้องตุล
อ่าวเสี้ยว
อ่าวเสี้ยวนะครับไอ ถ้า ถ้าว่าติดตามนะ ที่เรามาตกหมึกที่อ่าวเสี้ยวบ่อยๆนะ
ค่ะ
ก็ก็คือตรงนี้แหละครับแต่ว่าทะเลนี่ครับ สวยมากนะให้ดูเลย โอ้โห นี่นะครับ อ่าวเสี้ยวจังหวัดกระบี่นะครับตอนนี้ทีมงานสายเมานะครับน้าเบียร์น้าเบาน้าหมูได้ไปหลายตัวแล้วนะครับ นะเราเพิ่งมาถึงนะน้องตุลนะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมีน่าจะมี โอ้น้าเบียร์โดนอีกแล้วเนี่ยครับน้าเบียร์โดนอีกแล้ว พาไปดูกันพาไปดูกันแล้ว นี่ครับพาไปดูกัน เออ โอ้โห เนี่ยครับกองกองแช่งเพียบเลยครับอยู่ไอ้นี่นะ น้าหมูต้องรีบนะน้องหมู โอ้ไซส์สวยมากๆเลยครับ โอ้เนี่ยครับเราจะมาหาสามารถมาหาหมึกสดได้เลยนะน้องตุลนะอ่าไว้วันนี้เราจะทำซาซิมิไหมเดี๋ยวให้นาเบียร์ทำซาซิมิ เออ เดี๋ยวให้นาเบียร์ยกโชว์หน่อยครับได้กี่ตัวแล้ว นู่นเนี่ยครับดูครับดูโอ้โห สี่ตัวนะครับนะ ลงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงสี่ตัว นะแล้วติดตามน้องตุลด้วยนะไปตลอดนะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราเอาอะไรมากินกัน นะ เราไปดูด้วย อ่า วันนี้เราพาของมากินด้วยนะครับ อ่า เปลนอน <laughs> เปลประจำตำแหน่ง นี่มีอะไรบ้างน้องตุลวันนี้เตรียมมาเตรียมอะไรมาบ้างวันนี้
มีลูกชิ้น
ลูกชิ้นย่างนะครับมีส้มตำนะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
กล้วยฉาบข้าว
กล้วยฉาบคุณตั้มกินกับอะไรก็อร่อย <laughs> นี่นะครับ ว้าว เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วปาร์ตี้ <laughs> ว้าว โอเคนะเดี๋ยวเราติดตาม เราจะถ่ายไปเรื่อยๆนะน้องตุลนะอ่าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ อ่าวเสี้ยวแห่งนี้ว่ามันสวยขนาดไหนนะ เสี้ยว
อะไร
กำลังสับมะละกอค่ะถ้าทำส้มตำขาดไม่ได้เลยเราจะไปไหน ขึ้นเขาลงห้วยไปเล่นทะเลไปไหน สิ่งที่ขาดไม่ได้คือส้มตำปูปลาร้า
อืม เนี่ยค่ะก็คือปลาหมึก
ปลาหมึกนะครับอ่า ปลาหมึกนะครับอ่านี่ไหนดูสิหมึกสดๆมันสีอะไร ตามันจะออกสีเขียวนะครับเนี่ยครับเนี่ยคือ นะ
ต้องเขียวเรืองแสง
อ่าเดี๋ยวเราจะ ทำอะไรกินนะ อ่าเดี๋ยวติดตามติดตามซีโอ
ไม่อยู่
อ่า เอาตอนนี้นะน้องตุล
จะ
จะมาสาธิตอะไร
วิธีแล่หมึก
การ แล่หมึก
อ่าให้นาเบียนะครับเนี่ยสาธิตแล่หมึกนะครับอันนี้นะครับคือแบบใหม่คือสดมากๆนะครับถ้าสดกว่านี้ก็เนี่ยครับลงไปกินข้างล่างเลย <laughs> เอานาเบียเอาเริ่มเริ่มยังไง
อันตอนแรก ทำไงก่อนนะ
<laughs>
อันนี้เราดึงหัวออกแล้ว
น้องตุลไปเตรียมจานมา ถามแม่ถามแม่จานมา อันนี้มันย้อนแสงนะครับ อ่า ไม่ค่อยชัดนะภาพ
ชัดไหม
อ่านะ นี่ครับเราจะ
โอ้
ไม่ได้
มีดไม่คม
มีดไม่คมใช่ไหม
ไม่คมเลย
<laughs>
โอ้โหไม่ขาด
หมึกหมึกไซส์นี้โลหลายตังค์นะครับเนี่ย
อาย มีด ใครทำมีดเนี่ย <laughs> มีดใครวะเนี่ย
<laughs> มีดนี้นะครับอ่าถ้าแทงเนี่ยไม่ตายครับ
มีด มีดใครวะเนี่ย เด็กไม่เข้าครับ
แต่ตายแต่ตายอยู่ตายกับบาดทะยัก
มันพยักพยักกินนะครับ
<laughs>
โอ้มีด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 เขาคม
น้องตุลไอ้กินได้ไหม ฮะ
กินได้อยากกิน
ฮะอยากกิน
<laughs> ใช่
เอา
อยากลองกินบ้าง
เออนะเดี๋ยวหนึ่งชิ้นได้ไหมชิ้นเล็กๆนะเออ
ได้
เปลี่ยนมีดใหม่นะครับเปลี่ยนมีดใหม่
ไม่ไหวครับเล่มนั้นครับ
นี่ทำไมเราต้องเอาหนังมันออกด้วยครับ
มันจะได้น่ากินและมันก็จะไม่เหนียว
อ๋อความจริงมันเหนียวที่ที่ที่ตรงหนังนี้ใช่ไหม โอ้นาเบียเอาตัวใหญ่ มาแล่ <laughs> มันอย่างนี้เลย
หักแล้ว
อ๋อ โอ้โหขาวจั๊วเลยครับ น่าเจี๊ยเลยเหมือน
น่าเชื่อเลยขาวเหมือน
ฝรั่งอยู่ตรงนู้นเอาไปไหนแล้ว
เอาเหมือนฝรั่งนอนริมหาดเลยครับ
หมายกระพงแตกไปแล้วนะ
มาครับผม มาแตก
แล้วก็ไอตอนนี้ก็
มาตกหมึกแทน
หมึกนี่
ไม่นานก็แตก
ไม่นานแล้ว
ไม่นานก็ไม้แตกแล้วหมึก
โอ้โห นี่ครับขาวจั๊วเลยครับน่ากินมากๆเลยครับ น้องตุนหนึ่งชิ้นนะ
ใช่
อ่า วันนี้ความจริงมันต้องกินกับไอ้วาซาบินะ
วาซาบิแต่เราไม่ได้เอามา
อ่าแต่ว่าเราไม่ได้เอามา
พอไหม
ไหนของน้องตุนขอเล็กๆสักชิ้นก่อน
อืมเอาบางๆไปเลยเรา
เนี่ยมองอืม
ปาดให้
อืม นี่ครับนี่ครับโอ้โห
มีด มีดไม่ค่อย
ตอนน้ำจิ้มใส่ถ้วยน้อยๆมา นั่นเหรอ อือ
มีดไม่ค่อยเป็นใจ
นาเบียร์น้ำลายไหลแล้วครับ
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วครับ
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
สวยนะแต่ว่า
สวยอู้น่ากินมากๆเลยครับนี่ ปีนี้น่าจะเป็น ตัวแรกที่ได้กินเอ้าไม่ใช่อ๋อกินดิบตัวแรกครับแต่ว่าไอ้วันวัน วันปีใหม่นั้นเราได้แล้ว
จัดจานก่อนจัดจานก่อน
นี่เชฟนี่ กว่าจะได้ขนาดนี้นะนาเบียร์สั่งสมประสบการณ์มากี่ปีนะ
สัก สักสองสามปีแล้วกว่าจะแล่เป็น
<laughs> สองสามปีเลยนะครับเออนะครับมีดถึงทื่อแบบนี้นะครับ <laughs> เอาไม่ใช่
จะแล่เป็น มันก็คือ แล่จนมีดทื่อคิดดู
แล่จนมีดทื่อเออ ยังจำ อี พี นั้นได้นะน้องตุนนะไอ้ที่เราไปแล่แล่ปลา ช่อนเลนะบนกระชังนะ
อ่า ใช่ใช่
เออจำได้โอ้โหทริปนั้น <laughs> ทริปนั้นนี่
ทั้งทั้ง
ขออนุญาตเขา กินเหล้าบนกระชังเลย
ทั้งเมา ทั้ง ทั้งเมาทั้งแล่เลย
เออ
สดเลยนะครับเนี่ยยังดิ้นอยู่
เอา
โอเค
เนี่ยครับพอไอ้ประธานสายเมาครับจะโชว์ให้ดูนะครับ อันนี้ตกเองกินเองนักเลงพอนะครับโอ้โหสดๆเลยครับ
เนี่ย ตกเองกินเอง
โอ้โห นี่ดีเจหำใหญ่ก็สู้ไม่ได้นะครับ <laughs>
อร่อยมาก
ดีเจภูมิหำใหญ่ก็ไม่สู้ไม่ได้นะครับ
สู้ไม่ได้ครับ
โอ้โห สดสด
สุดยอดสุดยอด
เป็นไงบ้างนะเบา
สุดยอด
<laughs> นี่ครับอ่านาเบียนะนาเบียแล่เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
นี่ครับเชฟเบียร์นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้น้องตุลชิมนะเอาน้องตุล
แล้วก็อันนี้หมึกย่างอันนี้หมึกย่าง
อ่า แล้วก็จิ้มจิ้มไหมจิ้มจิ้มเลย
จิ้มด้วยจิ้มด้วย
จิ้มนิดเดียวอ่า
แล้วก็เข้าปากก็เคี้ยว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 
ยกมือด้วยเอาไปเลยส
อ่า
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสองนิ้วโป้
องนิ้วโป้ง
<laughs> กินก่อนกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราดูรสชาติมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวบอกรสชาติไอ้ผู้ชมหน่อย
ง ย่างอะไรวะอืมไม่ย่าง
ไอ้บ้ามันอร่อยนะมันหวานนะ
<laughs>
เออ
เองกินดูดิ
เป็นยังไงบ้างรสชาติ
หมึกหวาน
หมึกหวานกรอบไหม
อันนี้
ฮะ
มันทำให้ เผ็ดเผ็ดนิดนึงอร่อยขึ้น
อร่อยขึ้นใช่ไหมสรุปแล้ว
จ้ะ
เหนียว
อร่อย
อร่อย <laughs> ผมว่าแล้วเดี๋ยวตอนเราต้องมาบ่อยๆนะใช่ไหมนะหมายไม่แตกนะตรงนี้หมายไม่แตกเพราะหมึกมันเข้าเรื่อยๆนะโอเคนะเดี๋ยวเรากินกันไปเรื่อยๆนะจะให้ดูบรรยากาศพาพาไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะ
ค่ะ
นั่นมันก็เนาะ
ที่อยู่ นะคะก็จะไปหาหอยกัน
หอยกันนะครับอ่าวันนี้เราจะไปหาหอยกันนี่คือไม่ใช่หาหอยกันไปเลยไม่ใช่นะเราจะไปหาหอยกันเดี๋ยวเราจะให้ดูนะสภาพหอยกันนะพาพี่มีนาไปด้วยนะไปเดี๋ยวเราไปด้วยลุยด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ซิล Oh no!
เนี่ยค่ะก็คือบรรยากาศอ่าวเสี้ยวตอนเย็นค่ะ
โอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลยนะตัวนะ
ค่ะ
ไอ้ยา โอ้โห ดูท่านประดูท่านประธานเราครับ <laughs> น้องตุล
ก่อนก่อนเราลงไปเราเราพนันกันไว้ใช่ไหม
ครับ
ไอ้ไอ้ที่อ่ะ
โอ้ยไม่ต้องกลัวเขาย่างกันกินกันหมดแล้ว
นับเปลือกก็ได้ไม่เป็นไร
ได้ครับได้ได้เลย โอ้โหนี่ครับท่านประธานเราไปตีปลาเก๋ามานะครับ ลากไม่รอดครับโอ้โห โอ้โห เฮ้ยสองท่านนะประธาน น้าเบียร์น้าหมูอ่ะ
เบียร์ได้ประมาณ ห้าตัวได้มั้ง
เหรอ โอ้โห น้องตุน ดูนะ โอ้โห น้าบ่าวเรา โอ้โห
นี่ดู
โอ้โห ไม่อยากจะโม้นะครับปลาเก๋าล้วนๆ โอ้โห โอ้โหเป็นยังไงบ้างท่านประธานวันนี้
เนี่ย มันมันมากเลยครับ
มันมากเลย
ไม้ถ้าเหมือนปลาเก๋าไซส์มินิถือว่า พอได้ต้มยำตำแกงนะครับโอเคเลยครับหมายนี้สุดยอดมากเลยครับ
โอ้ โห นะน้องตุนนะ
จ้ะ
โอ้เนี่ยคือเป็นเสน่ห์ของอ่าวเสี้ยวนะ
ค่ะ
ไม่โอ้โหไม่ใช่เสน่ห์ธรรมดานะโอ้โหท่านประธานเราแบกเลยอ่ะเอา ท่านประธานเราแบกเลยโอ้โห ท่านประธานครับเดี๋ยววันนี้ผมเอาแก้วใหญ่ๆให้ท่านนะครับ เดี๋ยว น้าหมูกับน้า เบียร์ครับ รีบๆนะครับเอ นี่ก็คือบรรยากาศ
เอาเสี่ยว
อ่าวเสี้ยวตอนเย็นนะ
ค่ะ
มีเรื่องดีๆเยอะนะครับไอ เขามาตกปลาเขามาวางอวนนะเยอะมากแล้วก็ แต่ละคนก็ได้กับข้าวไปกินกัน
ค่ะ
อืมก็คือเป็นสิ่งดีนะน้องตุลนะ
ค่ะ
อ่า บรรยากาศสวยมากๆครับกระบี่ครับอ่าวเสี้ยวใครไม่รู้จักอ่าวเสี้ยวกระบี่ นะ เชิญแนะนำนะน้องตุลนะแนะนำให้มาเที่ยว ครับผมมาเที่ยวเลยครับนี่ครับ เกาะกวาง แล้วก็พระตำหนัก อ่า ถือว่าเป็นสถานที่สวยมากนี่ครับพระอาทิตย์ตกดินครับ ว้าว เซล <laughs> นี่ครับน้าหมูครับน้าหมูได้กี่ตัวครับน้าหมู ฮะ
ห้าครับ
ห้าตัวครับโอ้โหได้โชว์ผลงานหน่อยดิ
คัดไซส์
คัดไซส์นะครับเออตัวเล็กๆน้าหมูไม่นะ <laughs> ถ้าไซส์เหมือนท่านประธานนี่สะบัดทิ้งใช่ไหม
เหยื่อตัวแพงหายไปแล้วแต่ว่า
<laughs> ว้าว <laughs> ต้องมีเมนูนะครับ
เนี่ยค่ะก็จะมาดูหน้าผี
มาดูน้ำเบียร์นะครับอ่าโอ้ย <laughs> อ่ะ น้ำเบียร์ไม่น่ารอดเดินเหมือนลากปลามาแบบในน้องตุลเหมือนเหมือนคนที่ว่าโอ้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ได้ตัวไหมครับน้าเบียร์ โอ้โห
ไม่เฮาไม่เฮาไม่เฮา
ไซส์นี้ประธานสายเมาเขาสะบัดหลุดทุกตัวนะครับ
ผมไม่เฮานะ
<laughs> มาดูหน่อยมาดูหน่อยนะเบียร์
ซาซิมิซาซิมิ
โอ้โอ้ยมีพงแดงด้วยเออเก๋าอุ้ยกำลังจะฟ้า
ไซนี้ซาซิมิได้เลย
โอ้โห
อืมนี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแลกนะ
เราไปเราไปวาซาบิได้เลยครับ
ได้ไหม โอ้โห
นี่
เซียว
อยู่ เนี่ยค่ะก็คือบรรยากาศของอ่าวเสี้ยว
อ่าวเสี้ยวเป็นยังไงบ้างน้องตุลอันนี้ตอนน้ำลงนะ
ค่ะ
ครับผมเราจะเห็นโขดหินนะครับจะเห็นนะนะบางคนตี
ปลาหมึก
น้ำลงแบบนี้อ่าเขามาตีปลาเก๋าแล้ว
ค่ะ
อ่านะแล้วก็ ปลาหมึกก็เขาก็หาลงไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
อ่าให้ดูนะครับไอ้ฝั่งนู้นเป็นที่ไหนน้องตุล ฝั่งนู้นเป็นหาดคลองม่วงนะครับอ่าแล้วก็ตรงนั้นเป็นเกาะกวางนะครับ อ่า ว้าว ให้ดูหน่อยให้ดูมาฝั่งนี้หน่อยฝั่งพระตำหนักหน่อย ว้าวทะเลกระบี่สวย
มาก
มากเลย นี่ครับอ่าฝั่งนี้เป็นฝั่งพระตำหนักนะครับ ว้าว โอ้โห สวยงามมากนะครับ แล้วฝั่งนู้นมันเป็นไออะไรน้องตุลเลยเลยจากเกาะกวางตรงนี้ก็เป็นสะพานแร่นะ เป็นอ่าว เขาเรียกอ่าว <laughs> อะไรตรงนั้น อ่า
เอาทึ่ง
ใช่ไหม เอาไม่ใช่เอาทึ่งเอาทึ่งอยู่ฝั่งนู้นเอาทึ่งอยู่ฝั่งนู้นไอ ตรงนี้อ่าวเสี้ยวไอตรงนู้นเป็นอ่าวอะไรนะเดี๋ยวก่อนอ่าว อ่าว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  เอาเออนะไม่รู้ <laughs> โอเคนะว่าไอ้วันนี้ เราพามาดูบรรยากาศสวยๆแล้ว
ค่ะ
นะอ่าโอเคฝากหน่อยฝากผู้สนับสนุนรายการของเราหน่อย
น้ำผลไม้ปลาคุตั้มอร่อยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่
แล้วเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่คือ
กล้วยฉาบคุณตั้มกินกับอะไรก็อร่อย
กล้วยฉาบคุณตั้มกินกับอะไรก็อร่อยครับผมช่วยอุดหนุนกันด้วยนะถ้าว่ามีรถน้ำปั่นคุณตั้มอ่าก็จะมีกล้วยฉาบนะอ่าถ้าแบบว่าสนใจสั่งออเดอร์ปุ๊บสั่งที่รถก็ได้หรือว่าจะไอติดต่อทาง อ่า Facebook นะจำลองกัญญานะภาษาอังกฤษนะอ่าโอเคนะ อี พี นี้พอกันแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า See you.
สวัสดีค่ะ นี่คือน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้ม อร่อยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ กล้วยฉาบคุณตั้มกินกับอะไรก็อร่อย สั่งกันมาเยอะนะคะ
คุณคุณชอบเที่ยวหรือเปล่า ชอบทำกับข้าวไหมเออ ถ้าชอบแนะนำเลย ติดตามได้เลยช่องตุลย์พาทัวร์ คอนเทนต์ดีๆมีที่นี้แล้วกัน เชิญทุกท่านเปิดดูได้เลย จะกินจะเที่ยวเปิดช่องเดียวเลย รีบๆกันเลย รีบเปิดดูช่องตุลย์พาทัวร์ ชาดีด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 า ดีดาดีดาดีดาดีจาชาดีดาดีดาโอ้ คุณคุณชอบเที่ยวหรือเปล่า ชอบทำกับข้าวไหมเอ่ย ถ้าชอบแนะนำเลย ติดตามได้เลยช่องตุลย์พาทัวร์ คอนเทนต์ดีๆมีที่นี้แล้วกัน เชิญทุกท่านเปิดดูได้เลย จะกินจะเที่ยวเปิดช่องเดียวเลย รีบๆกันเลย อืมรีบเปิดดูช่องตุลย์พาทัวร์ ดียาดีดาดีชา วดีดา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 วดีดาดีดาดีดาดีชาวดาวดีดาดีดาวโอ้โอ้โอ้ คอนเทนต์ดีๆมีที่นี้แล้วกัน เชิญทุกท่านเปิดดูได้เลย จะกินจะเที่ยวเปิดช่องเดียวเลย รีบๆกันเลย รีบเปิดดูช่องตุลย์พาทั่ว